คือห้ามจนค่ะแล้วก็มีแมลงภู่ ที่ชอบก็แบบไอ้ไข่ อันนี้แบบขอได้ตลอดเวลาแล้วก็แบบอยู่ด้วยตลอดเวลาทำให้แบบไปไหว้ไข่แบบ3-4หนแล้วตั้งแต่ปีนี้เรารู้สึกไข่ก็แบบใจดีแล้วก็ดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยขอไอ้ไข่เนี่ยแหละค่ะตอนแรกอันเนี้ยก็คือปี56น่าจะแบบหมื่นกว่าบาทแล้วก็มีโทรศัพท์พังก็เลยบอกไข่บอกว่าเนี่ยคืออยากได้จังเลยอยู่ดีก็มีคนเอาตังค์มาใช้หนี้50,000ก็คือซื้อโทรศัพท์แล้วก็บูชาไข่ก็คือพอดี50,000ไข่ก็แบบไม่ทอนเลย เกิน50ค่ะเกิน50ใช่ส่วนใหญ่เราก่อนบูชาก็คือดูใน IG ไว้ว่าแบบอันไหนควรหรือไม่ควรหรือยังไงแล้วก็อธิษฐานใน IG ถ้าเกิดสำเร็จอย่างเงี้ยก็มาบูชาอันไหนเฉยๆก็แบบอาจจะอ่ะเอาชิ้นที่สำเร็จก่อน ตะกรุดที่ใช้ประจำอ๋อมีแปดเซียนราชาโชคตอนนั้นก็เฉยๆแล้วพอไปฮ่องกงคือแบบโอ๊ยธุรกิจแบบเจรจาสำเร็จแบบดีมาก ก็อยากจะแบบให้ลองแบบลองขอดูลองอธิษฐานดูอะค่ะบางทีจะบอกว่าเครื่องรางอะขึ้นอยู่กับดวงเราในเวลานั้นๆด้วยไม่ใช่แบบสมมติว่าบูชาอันนี้ไปแล้วแบบไม่ได้ไม่ถึงข้อแรกคือแบบบุญเราอาจจะยังไม่ได้เราจะขอเยอะไปจะต้องลดขนาดลงมาหรือไม่ก็แต่ละช่วงเวลามีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องรางที่ดูแลเราอยู่แต่ละช่วงอะค่ะคือถ้าเลือกถูกต้องก็ช่วยแน่นอนแล้วก็ขยันสวดมนต์แล้วก็เหมือนกับว่าเติมบุญให้เขาเรื่อยๆอะค่ะก็จะเหมือนแบบเติมเหมือนชาร์จแบตโทรศัพท์อะค่ะเขาก็จะแบบช่วยเหลือเราได้มากขึ้น